ເອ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 
ของหนักบ่หนักบ่แม่นง่ายเด้อกะแงบมาเออ
<laughs>
โทษเอ้ย
ເອີຍຢະແຕ່ອີຕົນ ອີຕົນເພິ່ນເດ້ ຖືກອີຊ່າງลิ้นกับช่างลิ้นกับผ้า อืม
ข่อยบ่ไปง่ายๆดอกปานนั่น
อืมแนวนั้นติ
ว่าจะเอาขนาด ว่าก็ก็เขาบอกอาเจือนะนี่แหละ
สบายดีทุกคน
จะ
คือตอนนี้เรากำลังออกไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อาซะ
กำลังสิเข้าป่าเนาะ
อะเป็นเงือว่าไอ้เราแต่เตตามยันอยากเป็นเงือก็เอ๊ะ
ไปหาหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ก็เป็นเงือตัวตกอ่ะพี่จุไปเติมริงจุเจ๊เหลียวจอกเมียลงลุม
ไปกับ ผู้สาวสองคนนี่
ได้อักลา
สาวคิงและก็สาวพักเนาะ
ได้อักลา แม่
ไปพี่น้อง
เรียงตัวเอ็นเอาเตซาตั้งแล้วก็ วงเลยไปหัน
สิไปลงหาอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปีนี้สิไปฮอดปีหน้า เดา
อีเต่านะ
อีเต้าโห
นี่ จากมันเด้อเตี้ยแต่
มา
ออกตกตัวละ
เอาเตียดเขาเกาะ โอ้ย เขาเกาะเมื่อวานนี่บ่จักแถวนี่ เขาหาพี่น้องเอ้ย เขาหาแหละ เขาเกาะเอาแล้วเฮาสิได้บ่หน่อไม้มื้อนี้ เออ ก็อาจสิแม่นเกาะหั้นแหละ คันบ่เกาะเฮาสิเอาได้บ่ นี่นี่ทางนี้นี่ นี่ออกไปทางนี้ เด้เออย่างออกไปทางนั้นแหละ ลงตอนบังนงบ่ได้แล้วถือตอนมันหล่นแล้ว บ่อยากเป็นป่าเด้ยามนี้ เอามาหาก่อนแหละ เดี๋ยวสิ ไปเบิ่งแถวใต้พุ่นแหละ กระปอกขนาดคันนี้ สิแหละของป่าเนี่ยถ้าเฮามานำหลังหมู่นี่มันก็แนวนี้แหละ มาก่อนได้ก่อน บ่ เข้าไปเบิ่งว่ามันสิเหลืออยู่บ่ เจ้าของเขาบ่อยู่ก็มันสิยังอยู่บ่เจ้าว่าลงไว้ได้บ่ลงไว้ปิ้งได้เฮ้ย
น้องใหญ่มีกด
<laughs> เอ๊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  <laughs> โอ้ตื่นอย่างไวเนาะมาเร็วๆโอ้ยผู้สาวนี่มันย่างซาแท้ฮะอีหยังตั้งตักโอเคโอ้ยมันอันนี้ยากตัวเนี่ยติกับเต็มมาไปก่อนสิเนี่ยก็มอเนี่ยหาอีสั่งอีก <laughs> โอ้อาทิตย์จะสิตั้งใจถ่ายข่อยย่างออกมานี่ฮะคัก
เบอร์แบบต้นเฟลอ้
โอ เนาะคักคักคักลายแหแต่ตอนข่อยเพิ่นยังเฮ็ดข่อยน้อโอ้ว่าที่เจ้าสิให้ไปเกาะบนนี่บ่ได้เด้อบ่เอาบ่ได้เด้อมันลงอันนั้นห้วยเพิ่นเบิดได้น่ะบ่ได้บ่ได้
บ่ว่าสิอินที่เกาะบะ
เอ๊ะโดนเนี่ยนี่เฮาสิได้หน่อไม้
ที่แม่กะบะบ่แม่นง่ายซ้ำ
มันบ่แม่นของง่ายหรอกอันนี้มันบ่ง่ายและก็มันบ่ยากถ้ามันมีหน่อไม้ปานนั้นเจ๊อันนี้เพิ่นปอกเลยเนาะกะเพิ่นเพิ่นว่ากะว่าสิเอาหลายแล้วมื้อนี้เบิ่งคักเลยมามาให้ไปกองหน้าเนาะฮึติมาปิดติ
แล้ว
ได้ถ่ายแล้วบ่ปิดแล้ว
ข้อยบ่ไปง่ายๆดอกปานนั้น
บ่ข้อยสิโยนให้แอะแจ้งให้มันลาย
ไปยักกันเนาะ
ลงไปเอาลูกเจ้าลงไปเอาติแอะสิมากิ้งอันนั้นจับมันเลย
ปิงจับกิน
พี่น้องเอ้ยไปกับคนกับคนย่านแต่ปีกแนวนี้
คันบ่มีข้อยสิ พวกสู้สิได้หน่อไม้เลย
มีแต่คอยผู้เดียวนี่ กล้ากับปีกนี่ไหวบ่
เดี๋ยวจะจะจะแบบแบบ เรา
เฮ้ย
อืม
อะเพราะว่าสิเฮ็ดหนังสั้นเลยบ่ได้เฮ็ดครับ มันบ่มี ผู้นี่เด็กน้อยก็ไปเบิด เขียนบทคักแน่ได้ค่อยสิเฮ็ด เฮ็ดให้บ้านเดอะซีรีส์ เฮ้ยเฮ้ย มาสิตัดหาก่อน เห็นบ่สาวพักเพิ่นหั่น
กำลังนางเก็บหน่อไม้
โอ้ยเห็นเต็มๆเลยบ่
โอ
อืม
้
โอ้ย ทำอิดกะย่านกองแน่แหล้วคือข่อยขนาดเว้าอีซั่นก็ยังย้าน
ย่านโกะนะ
อันลบทิ่มความอายเบิดนะข่อยเดี๋ยวนี้
เนี่ยเด็กอีเคียนเกเราสมัยเด็ก
ไปไสก็อย่า
เราใส่จับอีกดาวเด็ก
เฮ้ย อย่านะ มึงเฮ็ดให้กูเนาะ อ่า
ถ้าอาหรับสติกเกอร์สว่าง
มันสิมีก็มีแต่ใน
ส่งรูปติดขนาด
อืมแนวนั้นติ
อืม แล้วเฮียอายเขา
อันผู้ใดตัดไม้ไผ่ป่านี่ ตัดเฮ็ดตอกเนาะ
คือมันแต่ละเลยไปนะ
ยังบ่อยู่ใน
Jadi apa? Apaเนี่ยที่ตั้งว่า
เตซาเซเบอร์เนตุกรถอะ
อืม
เบิ่ง่าย
ที่ ที่พิดกวนพิดกี่เลย
เขาบอกซาตา
อันนี้มันนี่เป๋จะคืออยู่แล้วนะจะเพราะคือเนี่ยมันนี่แบบที่พิดกวนพิดกี่อยู่แล้ว
ดูยตาเบอร์ เบอร์บักทอง เบอร์บักทองฮับไปแยะเบอร์บักนี่อีกเด็ก กำลังส่งแขนสั้น
ขาสั้น
เออ
<laughs> ส่งแขนสั่น โอ้ยเนาะ
สา
เสือกับเสือแขนสั้น
เลยมือ แบบมือแบบบรมือบรคือแบบสะพายเลย
เรียสั้น
อืม
ยังแหละ เป็นไปช่วงแรกเลย
ก็เบียดบ่มากนะบ่นี่ก็
<laughs> น้ำมุนง่ายดับเกาะอยู่บ่งือละแต่ เด้ อืม
เอ๊ะสายตาพักเกาะเกาะตะลังบ้องนะฮะตา
จะตาเกาะไว้ก่อน
อืมยังไงน้ำเจ้า
โอ้ยจะได้มันก็บ่ได้อยู่ดีดอกเกาะ
มันก็เกาะบ่เป็น
เกาะบ่เป็ด
นั่นเกาะอยู่ปลายห่างมันออกไปผุนห่าง
โอ้จะเนาะแล้วมันนวลเลย
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยขนาดมืออาชีพได้ส่ำนี้นี่เฮ็ดนี่
ลาวเกาะหน่อไม้บ่เป็นติ
อืม สาวมินนี่เพิ่นก็สิแท็กในเพจเลยบัดนี้
โอ้แทบจะได้ข่อยบ่มีโทรศัพท์ดิน
จักหน่อยออกไปซื้อโทรศัพท์
จักหน่อยเจ้าก็ได้ซื้อแหละได้หน่วยใหม่แหละส่ง TikTok อีกก็ปังๆอีก
ตอนนั้น
โอ้เนาะมืออาชีพแนวนี้เนาะอ่ะ
เงินเงินตะเก็บกับเงิน
อ่านี่โอ้ยมืออาชีพเฮ็ดอย่าเอ้ยไปให้มือสมัครเล่นมาเอาบ่นะ
<laughs> ยอมละแต่วางแบบนี้
ไปก็สิยอมคือกันแหละเอ้ย
ทีมจะก้าวจากเยอะ
นั่นเห็นบ่มันพุ่งมาหาข้อยอีกนี่แต่ว่าสาวมินีเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเอาแน่ทำเปลี่ยนดาสิเต
อ่าอีละฮอดลาดเฟด
ฮาเตจังได้อากามืดกระตือมเด้า
น่าอายจัง
ไปเอ้ย
ไปไปทุกคนกำลังขึ้นพี่น้องแนงมีแต่แนงงามๆอยู่จากสวนมันผู้ใดดอกอันนี้
มันงาม
ย่างมาเลยบ่เป็นหยังดอก
นี่มันนี่
ก็ดีกว่าพระเจ้าสิข้ามน้ำอันนี้
มัน นี่คือที่มันมันจะสีเลย
คอยเด้อ
ตาลุกเล็กๆเลย
ไปโอเคหัวหน้ามีกล้องหน้านำไปอืมอืมอืมนี่ตัวพี่น้องเอ้ยบ่มีคว้าได้ไต่อันนี้ ขัวข้ามแม่น้ำเนาะจังซี่เนาะขัวบ้านเฮา <laughs> เอ้ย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 
เราต้องอีนิด
เป็นจังได
เป็นเหตุเป็นเหตุ
หืม
กลักจาแน่เลยของหนักบ่หนักบ่แม่นง่ายเด้อ
<laughs> มักกะลอยเบอะยี่เบิ่เลยนี่
บื้อหก
คือว่าอะนะคือบ่เห็นพอเพิ่นมา
ตัวแรกที่กระไงประมา
เออกะละดับเตะอีดอกถูถูอีดอก
โทรไงมูเตโทโทรไปไงจะได้ปัด
เอาใจขนาดเนาะ
จะได้ผ่านมาได้ด้วยดี
แอ
เป็นอะไรอีก
อยากคุมเพลงอยากคุมเพลง
อ้าวถูกอีสั่งหึ
จ้า
โทษเอ้ย
เอ้ยยะแต่อีต้นอีต้นเพิ่นเด้ถูกอีสั่งลิ้นกับสั่งลิ้นกับผ้า
คือฟักฟัก
อืม
เป็นเรื่องทูนก็ใช่ไหมที่ก็จะเดินบูไหม
อืม
มันกล้าดำดิ
มันเกิดเองติ
โอ้ดิ
ไผสิเอามาปลูกอยู่นี่
โอ้
อะ
ไม่ดอกแอะ
บัดจะมุดหรอก
อ่า
เออกำมามุด
ส่งอะไรยัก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 
จ่อง
จังใด
หาจ่องเลย
สิเมื่อบ่
อาจจะกินมุติส่งอะไรที่มันร้อน
อืมพอแล้วพี่น้องเอ้ยอืมจังใด
เอามานางคิง
หืม
หาโมใหม่มาเม็ดเฮ็ดสมหาโมใหม่เออหาโมใหม่เฮ็ดสมตัว
ไปเว้ากับ เอฟ ซี เนี่ยเบิ่งจากบาทนี่พอแล้วบ่
ฉัน
พอแล้วบ่พอแล้วยัง
ฉันเราไม่เป็นไม่เพราะ
บ่ สาวมินนี่
พอแล้ว
พอแล้วบ่พี่น้อง
พอแล้ว
เฮาสิกลับบ้านแล้วได้บัดนี้
ว่า เพียงว่าตะกันเนาะ
อืมเต็มกระตาแล้ว
อืม
พี่น้ำข่อยพี่โกเกาะเออจังได้เมื่อยอยู่บ่
นิดนิด
นิดๆอืม
จับนะ
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยข่อยยังเมื่อยบ่ว่าติเจ้าจะเมื่อยนิดๆข่อยตั้งเมื่อยอีหลีเด้นี่
น่าจะ
เนาะพี่น้องเนาะหัวฟูเบิดบัดเนี่ยผมนี่ก็ขนาดขนาดนี้อีกไปพี่น้องมาสิเมื่อบ้านบัดนี้พอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายทาง เอฟ ซี มินนี่และก็ เอฟ ซี ข่อยเองเนี่ย